สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม Scary Kitty Escape นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะใครชอบคิตตี้บ้าง วันนี้มีคำตอบเราจะไปดูกันว่าคิตตี้นี่มันน่ากลัวมากแค่ไหนโอเคนะครับผมกลับมาแล้วนะครับผมสำหรับใครที่รอเกมเมอร์อย่างผมอยู่นะครับท่านผู้ชมนะภารกิจของเราก็คือให้ตามหากุญแจ2ดอกนั่นเอง จังหวะที่เรากำลังตามหาเนี่ยมันจะมีบางตัวเนี่ยมันไล่ล่าเราอยู่นะเจ้าตัวคิตตี้นั่นแหละ อยู่นี่หรือเปล่ายังไม่รู้เลย มาหรือเปล่าวะ รู้สึกว่าเหมือนจะมีตัวมาหรือเปล่าวะเนี่ย นี่มันน่ากลัวจังเลย ถ้าคุณใส่ หูฟังนี่จะรู้เลยนะมันจะมีเสียงซาวอยู่ ผมต้องรอดูก่อนว่าจะมีตัวอะไร โผล่มาหรือเปล่า มันจะเป็นยังไงเหรอเกมนี้ไม่เคยเล่นเลยเนี่ย ผมจะโดนมันเฉือนปะเนี่ย โอ้ยเสียงเกมโคตรเอาเลยอะ ถ้ามาเจอเราเข้านี้มันจะเล่นเราปะวะ หาของก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ย อย่ามาจ้วงแถวนี้นะ เฮ้ย เฮียแล้วไงเฮ้ย เฮ้ย กูแล้วว่ากุญแจมันอยู่ไหนวิ่งหาเลยแล้วกัน กุญแจอยู่นี่เมื่อกี้ ว้า เฮ้ยน่ากลัวว่ะไอ้น่ากลัวชิบหาย เอางี้ป่ะวิ่งปั๊บจับกุญแจปุ๊บซ่อนปั๊บเลย เอาให้มันรู้ดำรู้แดงทุกครั้งที่เราจับกุญแจมันจะมาหรือเปล่าวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย รออยู่หน้าประตู กูไปแล้ว กูไปแล้ว มาปะวะ เปิดเถอะ เฮ้ย อะไรแป๊บๆวะ มันจะมาปะเนี่ย เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยแล้ว ไอตัวนี้มันวิ่งด้วยนะ มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวใช่ปะเนี่ย เข้าก่อน ไม่ไหว แบบนี้ก็ตายห่าอาซี ได้ยินเสียงฝีเท้าเหมือนจะมีตัวมานะเนี่ย มาแล้ว มันมาว่ะ ผมได้ยินเสียงฝีเท้าด้วย เฮ้ย เอ้ย มันวิ่งว่ะ มานี่แน่ นู่นไงนู่นไงนู่นไง มันอยู่ในห้อง มันมาตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ย เอาไงดี เฮ้ย แวบแวบ แวบแวบ มึงตามกูมาปะเนี่ย มึงอย่านะ บรรยากาศไม่เป็นใจเอาซะเลย เฮ้ย รู้สึกว่า มีเสียงฝีเท้าปะวะ มันมีเสียงฝีเท้าอันน่ากลัว ผมไม่กล้าแม้แต่จะขยับไปไหน ผมขอหลบซ่อนก่อนแล้วกัน ไม่ได้เล่นเกมผีมานานแล้วมันรู้สึกป๊อตขึ้นมาเลย ทำไงดีตอนนี้ มันเหมือนกับว่าผีตัวเนี้ย มันสามารถ วาร์ปไปไหนต่อไหนได้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าห้องที่มันเข้าไปเมื่อกี้ มันจะมีอะไรหรือเปล่าให้ตายเถอะ แต่ยังไงก็ตาม การกลับมาของผมวันนี้ มันจะต้องเป็นตำนาน เปิดประตูปั๊บ เจอแม่มึงปุ๊บเปล่านี่ ให้ตายเถอะ บรรยากาศมันชวนวังเวงซะจริง แต่ถ้าตอนนี้ผมเดินไป ไอ้เหี้ยไม่กล้าไปเลย มันยังวนเวียนอยู่ในห้องนั้นแหละ โอ้ก็จะไม่กล้าไปนี่ด้วย เฮ้ยไม่กล้าเดินไปเลยอ่ะ เพื่อคนดูแล้ว เราไปดูกันดีกว่า เฮ้ยเอ้ย เฮ้ย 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 มีเสียงฝีเท้านี่นะเมื่อกี้ เฮ้ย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  ขวาร้ายซ้ายดี อยู่ไหน ได้ยินเสียงหายใจของมันด้วย คิตตี้ที่คุณเห็นน่ะที่คุณ จดจำมันน่ะ มันคือคิตตี้ที่น่ารักมากๆเลย แต่ไม่ใช่กับที่นี่ คิตตี้ตัวนี้ มันคือผีที่โดนผัวทิ้ง มันก็เลยแต่งชุดคิตตี้ เพื่อที่มันจะมาล่าผู้ชายอย่าง เรานี่แหละ ไอ้เหี้ยเจอดีปะเนี่ย โอ้ เฮ้ยแวบแวบ แวบแวบนะ แวบนะแวบนะเมื่อกี้ก็เห็นขาวๆนะเนี่ยเฮ้ยนู่นนู่นนู่นไปนู่น ไง ดำๆน่ะ มันอยู่นู่นเหรอ อีคิตตี้ฮะ เฮ้ย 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 เฮ้ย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  แวบแวบ มันกลับไปที่เดิมแล้ว มันจะเดินสวนกับกูหรือเปล่า เดินสวนมา เฮ้ย มันเฝ้าอยู่ในห้องเลยอ่ะ มันไม่ยอมไปครับ มันเพราะว่าในห้องนั้นน่ะ มันมีกุญแจไงแล้วมันก็เลยไม่ยอมไป จังหวะนี้แหละ เฮ้ย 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 มาแล้ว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 เตรียมวิ่งเตรียมวิ่งเตรียมวิ่งเอ้ย มันวิ่งเร็วมากเลยนะถ้ามันเจอเราอะ วิ่งเร็วกว่าเราวิ่งอีกอะ เฮ้ย มาใกล้แล้ว มาใกล้แล้ว ประตูบานนี้แหละ ที่จะพาเราไปสู่ จุดจบ เราจะไปที่นั่นได้อย่างไรถ้าเราไม่เข้าไปอ่ะ ดูจาก ข้างในนู่นแล้ว มันไม่มีที่ให้เราไป เลยนะ ถ้าเราเข้าไปก็เท่ากับว่าเราติดกับดัก มันจะมีเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กูเตรียมวิ่งเลย เตรียมวิ่งเลย อีคิตตี้ อีดอก วิ่งเลย เฮ้ย มันคงไม่วิ่งมาหาเรา แต่ถ้าผมเข้าไปดูในห้องเนี้ย มันจะมาปะวะ เพราะว่าในเนี้ยผมเคลียร์กุญแจไปแล้วไง เฮ้ย ถึงจะเคลียร์กุญแจ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เดินมานะ มันคือเกมผีนะ เกมผีอ่ะ ส่วนมากอ่ะ เกมผีเนี่ย คนสร้างเนี่ย เขาจะต้อง entertain คนเล่นเว้ย สิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นจริงอ่ะ ผู้พัฒนาน่ะ เขาได้ใส่มันลงไปแล้ว ตอนนี้มันเงียบไปนะ เข้าไปเลย เข้าไปดูความจริงหน่อย เฮ้ย คิตตี้มันแอบ โอ้ย วีคิตตี้วิ่งว่ะ แกแอบซ่อนผู้ชายไว้ใช่ไหม เฮ้ย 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 แวบแวบไปนะ เฮ้ย เฮียแล้ว เอ้ย เฮ้ย ฮึบ เฮ้ย เฮีย คิตตี้มา แม่ผมจะมาเลยอยู่โอ้โห เอ้า ไอ้หนู พี่เปิดประตูแล้วนะ ทำไมหนูไม่มา